สวัสดีค่ะ สมาชิกทุกท่านแล้วก็ Subscriber ของแฟนเพจ WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะหวานหวังว่าทุกท่านคงจะสบายกันดีค่ะ เรามาต่อกันนะคะ ยุคจักรวรรดิหยงเล่อตอนที่ 31 แล้วค่ะ จูหยุนเหวินนะคะ ไปพบกับจูตี้และแสดงความนับถือต่อเขา เขาคิดว่าในอนาคตเนี่ยอาณาจักรนี้ยังไงก็จำเป็นต้องพึ่งพาจูตี้ จูตี้ระลึกถึงความรักที่เขามีต่อจูเปียว จึงโค้งคำนับและแสดงการสนับสนุนจูหยุนเหวิน เย็นวันนั้นฉีไทได้มาแจ้งให้กับจูหยุนเหวินทราบถึงการประชุม แต่ก็ไม่มีใครมา เมื่อรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของจูตี้ต่อกองทัพก็ทำให้จูหยุนเหวินรู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้แสดงอาการอะไรออกมามากนัก เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อกองทัพถูกข้าศึกบุกรุก เหล่านายทหารทั้งหมดต่างก็ตะโกนเรียกหาจูตี้ ซึ่งทำให้เขายิ่งรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมาก นอกจากนี้จูตี้ยังเป็นคนสร้างรูปแบบการใช้อาวุธปืนในการต่อสู้ของกองทัพ ที่มีชื่อเรียกว่ารูปแบบการต่อสู้ด้วยอาวุธปืนของอ๋องเยียน แต่จูตี้รู้สึกว่าการเรียกแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ผิด จึงเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่มีชื่อว่ารูปแบบการต่อสู้ด้วยอาวุธปืนกล จูหยุนเหวินรัชทายาทองค์ใหม่เดินทางออกจากเป่ยผิง จูตี้จึงนำกองทัพมาเพื่อส่งตัวจูหยุนเหวินออกไป แล้วจึงไปหาสีเหมียวอิน สีเหมียวอินวางจดหมายเหตุของฉีไทไว้บนโต๊ะ จูตี้สงสัยว่าสีเหมียวอินได้รับมันมาได้อย่างไร นางไม่ตอบคำถามของเขาแต่บอกกับเขาว่า ยิ่งเขาเป็นคนมีเกียรติมีความยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งคุกคามจูหยุนเหวินมากขึ้น เพราะตอนนี้เขาเป็นลุงของจูหยุนเหวิน องค์รัชทายาทจูเปียวจากไปแล้วก็ไม่มีใครหันกลับมามองจูตี้ต่อหน้าราชวงศ์แล้ว และกระแสของชีไทก็ยิ่งมีมากขึ้นเรื่อยๆ สีเหมียวอินบอกอย่างชัดเจนว่าสิ่งที่นางทำเนี่ยไม่ใช่เพื่อราชวงศ์หรือเพื่อชื่อเสียงหรือโชคลาภ นางทำเพียงเพื่อให้สามีของนางปลอดภัยเท่านั้น จูหยวนจางได้แต่งตั้งองค์ชายหลายคนให้ดูแลเมืองต่างๆในคราวเดียว แต่งตั้งจูหยุนเหวินเป็นรัชทายาทคนใหม่ แต่ก็ยังมีคำสั่งให้สีเหมียวอินพาลูกชายทั้ง3คนของจูตี้และเหมียวอินเข้าไปอยู่ในเมืองหลวงเช่นนี้ ไม่ใช่ว่าจูหยวนจางต้องการที่จะปกป้องจูตี้และครอบครัวหรอกหรือ อย่างไรก็ตามเต้าเหยียนเชื่อว่าจูหยวนจางไม่ได้กำจัดอำนาจทางการทหารของจูตี้ และในความเป็นจริงจูหยวนจางอยู่ตรงกลางระหว่างจูตี้และจูหยุนเหวินเพื่อต้องการจะปกป้องทั้งสองฝ่ายนั่นเอง จูตี้ได้ยินเช่นนั้นจึงขอบคุณเต้าเหยียนสำหรับการเตือนความจำในครั้งนี้ จางหยูพาสีเมียวอินกลับไปยังเมืองหลวงพร้อมกับลูกชายทั้ง3คน จูหยวนจางตระหนักถึงจูเกาจือเพราะรู้ว่าเขามีสุขภาพไม่ค่อยดี แต่มีความคิดสติปัญญาที่ดี จูหยวนจางจำได้ว่าจูตี้หนีไปต่อสู้กับหวังเป๋าเป่าเมื่อตอนที่เขาอายุยังน้อย และเขาควรเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้เช่นเดียวกันกับจูตี้ และสั่งให้จูเกาจือไปที่สนามฝึกของเมืองหลวง จูเกาซีจึงเสนอให้เขาเข้าร่วมด้วย แต่จูหยวนจางปฏิเสธเขาสีเมียวอินมอบบางสิ่งให้กับไหเปียที่นายเอ๋อขอให้นางนำมาให้ สีเมียวอินได้ขออนุญาตจูหยวนจางก่อนที่นางจะมาถึง โดยได้รับอนุญาตให้มาไหเปียเข้าใจเป็นอย่างดีว่าสีเมียวอินสามารถมาที่นี่ได้ด้วยความมีเกียรติอันยิ่งใหญ่ และยังบอกสีเมียวอินถึงการสืบสวนของจินอี้เวยเกี่ยวกับหลานยี่ สีเมียวอินได้ยินเช่นนั้นจึงสั่งให้หมาเหอไปหาฐานหยวนโดยเร็วที่สุด ทางด้านฉีไทและหวงจือเฉิงได้ไปพบกับขุนนางเจียง ผู้บัญชาการของกองรักษาการราชสำนัก และถามเขาว่ามีใครตรวจสอบตำหนักของหลานยี่แล้วหรือไม่ ทำให้ขุนนางเจียงรู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากกับเรื่องนี้ จากนั้นเขาจึงสั่งให้คนเตรียมม้าไปที่วัง เพื่อขอโทษจูหยวนจางสำหรับข่าวลือที่รั่วไหลเกี่ยวกับหลานยี่ซึ่งจูหยวนจางจะเก็บไว้สำหรับการพิจารณาอีกครั้งก็ต่อเมื่อจะสอบสวนหลานยี่จนชัดแจ้งแล้ว และบอกขุนนางเจียงให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และไม่ทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามความสนใจของจูตี้ และสั่งให้เขาทำการสอบสวนหลานยี่ต่อไป จูเกาจือเป็นผู้ชายที่อ่อนน้อมถ่อมตนและสุภาพเรียบร้อย เมียวอินขอให้จางหยูพาเขาไปฝึกซ้อม และยกย่องจูเกาจือโดยเฉพาะสำหรับความกล้าหาญของเขา ความมั่นใจของจูเกาจือก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก หลังจากที่จูเกาจือออกไปนางก็ได้ถามหมาเหอว่าวันนี้แล้วสินะ หลังจากหมาเหอยืนยันว่าเป็นวันนี้ เมียวอินดูเหมือนจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว อยู่ในระหว่างการสอบสวนแต่ไม่สามารถทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้น จึงเป็นเหตุทำให้ใบหน้าของขุนนางเจียงเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความโกรธแค้นต่อการกระทำของพวกเขา ลูกชายคนอื่นๆได้กลับมาฝึกซ้อมทั้งหมด มีเพียงแค่จูเกาจือเท่านั้นที่ยังไม่กลับมา จูหยวนจางจึงถามจูเกาจือว่าทำไมเขาถึงกลับมาช้าจูเกาจืออ้างว่าเหล่านายทหารเหล่านั้นยังไม่ได้กินข้าว เขาจึงปล่อยให้พวกเขาไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยเริ่มการฝึก เพื่อไม่ให้พวกเขาอดตาย และพ่อของเขาสอนไว้ว่าเมื่อเข้าร่วมกองทัพให้ร่วมกินนอนไปพร้อมกับเหล่านายทหาร เขาจึงกินข้าวพร้อมกับเหล่านายทหารเหล่านั้นด้วย ได้ยินเช่นนั้นหัวใจของจูหยวนจางเต็มเปี่ยมไปด้วยความเปรมปรี เขาต้องการพูดกับจูเกาจือมากกว่านี้ แต่ในขณะนั้นขุนนางเจียงก็มาถึงพอดี จูหยวนจางได้ขอให้จูเกาจือค่อยกลับมาพูดคุยกับเขาในวันหลังอีกครั้ง และนั่นทำให้จูเกาจือรู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมาก เมื่อขุนนางเจียงมาถึงจูหยวนจางได้ดูหลักฐานการกล่าวหาทั้งหมดที่ขุนนางเจียงมอบให้ และรู้อยู่แก่ใจว่านี่ไม่ใช่ผู้ที่ทำการสอบสวน แต่ก็ไม่ได้ชี้แจงให้กระจ่าง เนื่องจากเขาไม่สามารถค้นพบอะไรได้มากนักด้วยระยะเวลาเพียงแค่10 วันเท่านั้น จูหยวนจางสั่งให้เข้ายึดตำหนักของหลานยี่แล้วก็จับกุมเขา พระสนมลู่รู้สึกตกใจเมื่อทราบเกี่ยวกับข่าวเรื่องนี้ ทางด้านฉีไทและหวงจื่อเฉิง ต่างก็ตื่นตระหนกในการไปเข้าเฝ้ารัชทายาทจูหยุนเหวินเพื่อขอโทษเขาในสิ่งที่เกิดขึ้น แต่จูหยุนเหวินกลับบอกว่าการลงโทษพวกเขาทั้งสองตอนนี้คงไม่มีประโยชน์อะไร และเขาก็ไม่อยากทำให้เรื่องมันใหญ่โตจนเกินจะควบคุมได้ นอกจากนี้เขาทั้งสองยังเป็นคนที่จูหยุนเหวินเชื่อใจมาก ทั้งสองคนจะไม่ทำร้ายเขาได้เด็ดขาด จบแล้วนะคะสำหรับตอนที่ 31 ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่ 32 นะคะ หวังให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงมีความสุขมากๆ เดี๋ยวพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ